ครับพี่น้องวันนี้เป็นคอนเสิร์ตนะพี่เสกนะพี่เสก ไม่คอนเสิร์ตหลายท่านหลายท่าน ก็คือรวม พี่โลโซครับ พี่ต่อซีรีฟูครับ แล้วก็อีกหลายท่านครับพี่ติ๊กพี่ติ๊กนั่งอยู่โน่นครับพี่ดูว่าเมย์พี่ดูว่าเมย์ใส่หมวก พี่ติ๊กนั่งอยู่โน่นครับ <laughs> วันนี้รวม เหมือนว่ารวมศิลปินนะฮะรวมศิลปินที่ช่วยเหลือน้าแหลม น้าแหลมแกเป็นอะไร เป็นโรค ป่วยเหรอ อืมน้าแหลมแกป่วยนะครับผม หลายศิลปินมากครับไม่รู้ใครเป็นใครนะเพราะว่าเยอะมาก เดี๋ยวพี่ดูว่าเมย์ เมาทุกขวดครับผม พี่ต่อ พี่หนุ่มกะลาไม่รู้ไม่รู้อยู่ไหนแล้ว <laughs> เยอะเยอะครับวันนี้เยอะเยอะมากตามที่ผมได้โพสต์ไปนะครับผมพี่น้อง โอเคเนาะ